ครับ ปักษาฟาร์ม คุณลุงไพวันปักษา บ้านเลขที่126หมู่9บ้านผาซัมบอน ตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณ เบอร์โทรคุณลุงไพวันใช้เบอร์นี้ไหม
ไม่ใช้
ใช้เบอร์ไหนครับ
ใช้064
064
76
76
89
89
004
004นะครับเบอร์โทรคุณลุงไพวันนะครับ ปักษาฟาร์ม วันนี้มาเยี่ยมชม ฟาร์มแพะคุณลุงไพวันก่อน มาเยี่ยมชมคอกแพะคุณลุงไพวันตอนนี้ก็ถือว่า เกษตรกร นะครับกำลัง เป็นที่สนใจของตลาดสมาชิกนะครับท่านที่ศึกษาข้อมูลการเลี้ยงแพะตอนนี้ก็ ถือว่าท่านได้มีโอกาสได้ เยี่ยมชมฟาร์มนะครับการจัดการแบบ ประหยัดนะครับลดต้นทุนครับใช้เศษไม้วัสดุเหลือใช้มาทำเป็นคอก แพะอันนี้เป็นคอกสำหรับการคลอด แม่คลอดก็ได้หรือว่ากักตัวในช่วงก่อนคลอดก็ได้นะครับแล้วก็นี่คือบรรยากาศของฟาร์มแพะ คุณลุงไพวันนะครับปักษาฟาร์ม บ้านผาซัมบอนครับวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้มาเยี่ยมชม ถ่ายภาพบรรยากาศดีๆนี่ครับโรงเรือนใหญ่ โรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนหลักๆเลยนะครับที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ น่าจะสักประมาณ100ตารางเมตร100ตารางวาประมาณนี้ นะครับ การจัดการการดูแลมีร่ม กอไผ่ตรงนี้ก็เป็นร่มสำหรับ ให้น้องแพะได้พักผ่อนนะครับ มีร่ม แล้วก็ถือว่าแพะที่ชอบที่จะไปอาบแดด ไปพักผ่อนนะครับให้ความอบอุ่นกับร่างกาย นะครับในช่วงที่มีอากาศหนาวนะครับช่วงนี้ก็ เกษตรกรหลายๆท่านก็ประสบปัญหาเรื่องของภัยหนาว อากาศเย็นนะครับทำให้แพะสุขภาพไม่ดีครับ แล้วก็ทำให้แพะ มีอาการป่วยนะครับเนื่องจาก สภาพอากาศที่หนาวเย็นนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับช่วงนี้ก็ดูแลใส่ใจเรื่องของสแลนผ้าหรือว่าผ้าคลุมนะครับผ้ายางใช้บังแดดบังลม บังฝนนะครับช่วงฤดูหนาวก็สามารถที่จะบังอากาศเย็นได้ด้วยด้านบนนะครับไม่ต้องห่วงครับช่วงเย็นก็แน่นอนครับมีสภาพอากาศที่ หนาวเย็นแน่นอนนะครับบังลมได้ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็จะทำให้ความอบอุ่นกับแพะนะครับในช่วงกลางคืนที่มีอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิลดต่ำลงมาก นะครับส่วนหนึ่งบรรยากาศบริเวณรอบๆคอกแพะนะครับตอนนี้ปักษาฟาร์มคุณลุงไพรวัน เบอร์โทรแจ้งไปแล้วต้นคลิปนะครับ ท้ายคลิปก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับเบอร์โทร ตอนนี้ก็เป็นการแบ่งปันความรู้ให้กับสมาชิก ที่เรียนรู้นะครับเรื่องของการเลี้ยงแพะ ใส่ใจดูแล นะครับบรรยากาศดีๆสำหรับ ท่านที่ นะครับมีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมก็โทรหาคุณลุงไพรวัลย์แล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะครับ สมาชิกที่จะเลี้ยงแพะ จะศึกษาเรื่องแพะข้อมูลโรคของแพะ การศึกษาเบื้องต้นการใช้ชีวิตการอยู่ใน แบบที่เขาอยู่ตามธรรมชาติ วัสดุเหลือใช้นะครับวัสดุที่ ใช้สำหรับการเลี้ยงแพะตรงนี้ก็ ไม่ได้ใช้พื้นที่อะไรเยอะแยะมากมายนะครับเป็นการใช้พื้นที่ ที่เราไม่ค่อยได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นแล้วเราก็สามารถเอามาใช้เป็นคอกแพะได้ นะครับแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกที่คิดว่า มีโอกาสได้ ทดลองเลี้ยงนะครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมให้ดีแล้วก็ศึกษา ข้อมูลสำหรับการเลี้ยง โทรมาสอบถามคุณลุงไพรวัลย์ได้นะครับสำหรับการเลี้ยงแพะ ข้อมูลดีๆหลายๆส่วนนะครับที่จะให้ความรู้กับเกษตรกรนะครับ นี่เป็นนั่งร้านสำหรับทำยกขึ้นมานะครับจากพื้นดินนิดนึงประมาณ50เซนติเมตร แล้วก็มายกนะครับให้แพะได้ขึ้นมาพักผ่อนมา เดินเล่นมานอนเล่นอยู่ด้านบน นะครับเมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นนั่งร้านสำหรับการให้อาหาร ปัจจุบันนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับ นอนพักผ่อนในช่วงกลางวันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรที่ยกสูง ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ พื้นที่สำหรับการเลี้ยงแพะนะครับมีหลายๆปัจจัยนะครับที่ทำให้เขา อยู่แบบอารมณ์ดีสุขภาพดีนะครับปลอดโรค ปลอดภัยจากสุนัขจากหมานะครับที่เป็น สัตว์ที่คอยรบกวนเขานะครับตรงนี้ก็ ช่วยได้ส่วนหนึ่งเกษตรกรหลายๆท่านก็ นำมาเป็นประโยชน์นะครับในการเลี้ยงนะครับในการศึกษาข้อมูล เรียนรู้ศึกษาคลิปนี้ก็ เป็นสื่อกลางให้นะครับสำหรับสมาชิกที่จะขอข้อมูลประสบการณ์จากฟาร์มนี้โดยตรงนะครับที่สามารถที่จะ นำไปศึกษาข้อมูลนำไปปฏิบัติ นำไป สามารถที่จะ เป็นข้อมูลในการเลี้ยงเบื้องต้น นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เกษตรกรหลายท่านบอกว่า ศึกษานะครับ ใช้วัสดุเหลือใช้นะครับ แล้วก็การป้องกันโรคในช่วงฤดูหนาวนะครับอากาศเย็นดูแลสุขภาพแพะอย่างไร ค่อยๆศึกษาค่อยๆหมั่นเรียนรู้ไปนะครับ ก็เป็นอาชีพอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่สนใจ และรักในการที่จะเลี้ยงแพะเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับ ก็ถือว่า เป็นประโยชน์สำหรับภาคการเกษตร อาจจะมีพื้นที่ในการปลูกหญ้านะครับแปลงหญ้าตรงนู้นนะครับ ครับตรงนู้นก็จะมีแปลงหญ้าสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่แบ่งพื้นที่ในการปลูก จากที่เราปลูกอ้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็แบ่งพื้นที่สักเล็กน้อยเพื่อที่จะมาปลูกหญ้า ให้แพะได้กินกันนะครับ แล้วก็ให้ได้ใช้กับ หลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าหมัก หญ้า ที่ตากแห้งไว้สำหรับให้แพะกินหลายๆวัน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีการนำใส่เครื่องสับนะครับให้เขาได้กินกัน อาหารที่อยู่ในบริเวณคอกแพะนะครับก็สามารถเลี้ยงไก่ได้ด้วย นะครับส่วนหนึ่ง การจัดการตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะนะครับ เกษตรกรสามารถเรียนรู้ได้การรักษาโรคแพะในช่วงฤดูหนาวการรักษาสุขภาพแพะการสังเกตอาการป่วย ในหลายๆคลิปที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับสามารถติดตามได้ในช่องนี้ แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้คงจะเป็นแนวทางและก็เป็นสื่อกลางให้ท่านได้รู้จักฟาร์มแพะฟาร์มนี้ แล้วก็ให้รู้จัก ข้อมูลต่างๆของแต่ละฟาร์มนะครับว่าการจัดการการดูแล ให้ข้อมูล การศึกษานะครับศึกษาร่วมกันนะครับมีโอกาสได้ ศึกษาข้อมูลศึกษาการเลี้ยง แพะศึกษาการใส่ใจ หรือว่า เรื่องของดูแลสุขภาพนะครับสังเกตอาการป่วยของแพะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลดีๆนะครับให้สำหรับสมาชิกที่ กำลังศึกษาเรื่องของการเลี้ยงแพะนะครับ เรียนรู้จากทาง YouTube ด้วยนะครับช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็ เรียนรู้จากที่ได้ข้อมูลจากหลายๆฟาร์มที่เป็นประสบการณ์สำหรับการเลี้ยงแพะ นะครับการสร้างโรงเรือนการเตรียมสถานที่โรงเรือน นะครับการจัดเตรียมอะไรหลายๆอย่างนะครับที่เป็นส่วนของการเลี้ยงแพะ การให้วัคซีนการถ่ายพยาธิแพะ การรักษาโรคการบำรุงนะครับการใช้อาหารข้นสำหรับบำรุงในช่วงอายุ ของการ ตั้งท้องของแพะนะครับแล้วก็ การให้วัคซีนบำรุงร่างกายหลังคลอด การ ใช้ยาถ่ายพยาธินะครับในการดูแลสุขภาพแพะ ครับ คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ สมาชิกที่กำลังเยี่ยมชม คลิปของเราอยู่นะครับสามารถที่จะมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แบ่งปันความรู้หรือว่าท่านสามารถลงประสบการณ์ ที่ท่านได้รู้มาจากการศึกษาลงไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วก็ สมาชิกที่เข้ามาชม คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องนะครับ กดกระดิ่งช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูล ทุกท่านที่เยี่ยมชมนะครับ ข้อมูล คลิปในการ ศึกษานะครับประสบการณ์จากต้นคลิปนะครับก็จะมีเบอร์โทรของลุงไพรวัล ชื่อฟาร์มและก็ชื่อเบอร์โทรไว้สำหรับต้นคลิปแล้วนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามาชมคลิปนี้ นะครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการเยี่ยมชมการติดตาม ผลงานของช่องเรา ก็คิดว่า เผื่อหลายๆท่านจะ มีข้อมูลดีๆนะครับสำหรับที่จะทำให้ทุกท่านได้มาศึกษา หรือ มาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆที่เยี่ยมชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ